สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินกุ้ง กับ ปลายัดไข่ ปลาอะไรไม่รู้
ปลาไข่ ปลาไข่
น้ำจิ้มมากลัวมันหก เพราะน้ำจิ้มเขาให้มาแน่นมาก
อร่อยไหม
อร่อย
มันกรุบกรุบ เราซื้อมาจากถนนคน
น้ำจิ้มอร่อยแล้วขอถือไม่ได้นะเพราะว่ามันจะหก
แซ่บปะ เอาว่างหมดก่อน
จับมันนะ น้ำจิ้มเขาให้มาโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวฟังมันได้ไปวันนี้
ผมบอกว่า
อย่าสู้เฮียเด้อคนเฮียลง
อร่อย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 
ไม่ฟัง ลงหมดละ เอาเช็ดปากน้ำ
ช่วย ปลาเดี๋ยวคนละสี่ตัวดิ
อืม
เดี๋ยวคนละสอง
เออสองตัวสองตัว
ปลายังวะ มันกินหัวอะไรวะเนี่ย
กินเลยมาเลยปลาไข่
มันไม่ไข่ข้างในเก๋
อืม มันสิมีไข่อยู่หม่องท้อง
มาครับ
บอกแล้วว่าแม่ซิมมึง
อันนี้เรายังไม่ลองกินเลย ปลา
ปลาไข่
ฮะ
ปลาไข่
กินอะไรกินปลาไข่
มันอยู่หม่องนี้
อร่อยไหมล่ะ โอ้ยน้องเคยกินอยู่บ่ปลาไข่
อร่อย
อร่อยมากเลย เอาเก้าอี้ทำไมหักอ่ะ เอาน็อตไปใส่นี่
นอตเดนอน เออนอตนี่มันหลุด มันบ่มี
โอ้ยเดี๋ยวน็อตหลุดนะนี่น็อตไปไหน
คนไม่ขายแล้ว
ขอจิ้มนะ ใส่
มันมีต่างวะเนี่ย
มันสิหักดินี่ลูกยิ่งบ่ได้ดินี่เพชร
บ่มี
น็อตหลุดไปใส่ขวนเฮี้ยนนี่
ตรงไหน
อร่อย
มันมีต่างปะเนี่ย
อืม
ปลาทู
มีนน็อตหลุดไปใส่
มาครับ ไป
มันหอมหอมเนาะ
อืม
กินได้
แล้วกรอบเนี่ย
แม่นสิได้หาน็อตใส่
เขาไปกินกับว่างไว้นี่ กินเยอะจิ้มซีฟู้ดแซ่บ
โอ้ยเพจขวดเฮี้ยนเห็นบ่นี่น็อตแม่ถามกันนะ
อืม
มันเป็นไปบ่ได้ที่สิบ่เห็น
มันบ่มีตั้งแต่ตอนนั้นแหม เนื้อตัวใหญ่ๆนี่ไข่หลาย
ตัวอีหยังใส่บัดนี้
ๆรอบหน้าได้ซื้อมาให้รถออกมาละ
มาล่ะมาล่ะแต่
แต่กูสิแต่อายสิกินอันนั้นเด้ อายสิซื้อ
เนี่ยครับ
เออเอฟเอฟมา
ให้พี่เรากิน
จิ้มจิ้ม จิ้มโชว์อยู่นี่เลย อือหือ กรุบ
สิได้น็อตใส่บัดนี้
กรอบ
น้ำจิ้มเข้มข้นมากๆครับ บ๊ายบาย
โอ้ย